สวัสดีครับ เบิร์ดสุภูสุคนช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่หน้าห้างอ่า แพทที่มั่นบ่อีหยังนี่พี่น้องแฟชั่นพี่น้องเอ้ยบ่าวทองก็อ่านหนังสือไทยบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะทุกคน ไปพี่น้องบ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเบิ่งรอบๆย่านนี้เนาะพี่น้องว่าคนมันสิคึกคึกคื้นว่ามันสิหลายขนาดใดเนาะพี่น้องไปไปชมเบิ่งนำบ่าวทองก็แล้วกัน มันสิมีอ่าร้านค้าเขาขายของอยู่หน้าห้างเนาะพี่น้องว่าคนมันสิหลายขนาดไหนเนาะไปติดตามเบิ่งนำบ่าวทองพร้อมๆกันก็แล้วกัน นี่พี่น้องอันนี้คืออยู่หน้าห้างเด้อทุกคน นี่ชื่อห้างพี่น้องบ่าวทองก็อ่านหนังสือไทยก็บ่ค่อยถนัดปานใดเห็นบ่พี่น้องนี่ไปพี่น้องบ่าวทองสิพาทุกคนเบิ่งรอบๆย่านนี้เนาะทุกคนว่ามันเจริญขนาดไหน คนสิคึกคักขนาดไหนเนาะทุกคน ไป ตามบ่าวทองไปก็แล้วกันพี่น้องเพราะว่าบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางพู้นแหละ ไปทางอ่า เซ็นทรัลเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่แยกประตูน้ำเนาะแยกประตูน้ำสิมุ่งหน้าไปทางเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องไป ไปชมเบิ่งนำบ่าวทองก็แล้วกัน ว้าวพี่น้อง คนก็เต็มแถวนี้ มีแต่ฝรั่งฝรั่งก็มี มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะทุกคน ไป ตามไปเบิ่งนำกันก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยโอ้โฮยามกลางคืนกับยามยามอ่า กลางวันมันคนละอย่างกันเดะทุกคน ยามกลางคืนนี่คนก็หลายคึกคื้นบ่แพ้กลางวันเดะพี่น้อง กลางวันคนก็หลาย กลางคืนคนก็เยอะแยะ เต็มไปเบิดเลยพี่น้อง ว้าวพู้นเบิ่งรถพี่น้องโอ้ยแต่มันหลายแรงอีหลีแถวนี้ย่านนี้ ตึกก็งามพู้นไฟแสงสีงามแรงอีหลีพี่น้อง มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆพู้นพู้นพี่น้องเอ้ยมีแต่หน้าจอทีวีป๊าดโถประเทศไทยมันถึงขนาดนี้เลยบ่พี่น้องเอ้ยพู้นพี่น้องเบิ่งไฟแสงสีโอ้ยรถก็หลายหลายป๊าดโถพี่น้องบ่าวทองก็สะออนอีหลีอะหลอพี่น้องความมันหลายรถ หลายอีหลีอะหลอประเทศไทย ว้าวย่านนี้นี่คึกคื้นอีหลีอะหลอพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยป๊าดโถไปพี่น้อง นี่ส่วนข้างบนก็สิเป็นสกายวอล์กเด้อทุกคน สกายวอล์กที่ยาวที่สุดเด้พี่น้อง เป็นกิโลเด้นี่สกายวอล์กนี่พี่น้องเอ้ยพู้นผู้ชายผู้สาวก็ย่างเต็มแถวนี้ ก็มาเดินห้างเที่ยวห้างเนาะพี่น้องพู้นป๊าดโถว้าว พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย รถก็หลายหลาย ป๊าดโธ่พี่น้องบ่าวทองสะออนอีหลีเอาหรอ สะออนแท้สะออนว่าพู้น คนอยู่บนสกายวอล์กพี่น้องโอ้ยทำไมมันยาวแฮงสกายวอล์ก คนก็เต็ม โอ้โฮพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ประเทศไทยเมืองไทย เมืองที่มันเจริญเจริญ รุ่งเรืองศิวิไลเนาะทุกคนพู้น รถก็เต็มเลย พู้นซอยนี้เต็มเลยพี่น้อง ป๊าดโธ่ ขออนุญาตไปก่อนขออนุญาตไปก่อน ขออนุญาตไปก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ยรถมันหลายแฮง หลายคักอีหลีพู้น เต็มเลยทางนี้ก็เต็มแน่นไปฮอดพู้นพี่น้องเอ้ย มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ บ่าวทองก็สิพาทุกคนทุกท่านเดินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องพู้น ป๊าดโธ่ สะออนเด้สะออนหลายสะออนเด้สะออนแฮง ประเทศไทย เจริญรุ่งเรือง น้ำไหลไฟสว่าง อืม โอ้โฮ มันศิวิไลอีหลีอีหลอเด้ทุกคนเอ้ยตึกพู้น ว้า พู้น ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่ หน้าอ่าเซ็นทรัลเวิลด์เลยเด้อทุกคน ว้าวแต่ว่าบ่าวทองก็ สิบ่ได้เข้าไปพี่น้องบ่าวทองก็สิเดินไปเรื่อยๆพู้น เบิ่งเอาพี่น้องว่ามันหลายคนพู้น โอ้พี่น้องเอ๋ย โอ้พี่น้องนี่ ดูดนมดูดนม พู้น กระปุกนมบักใหญ่ทุกคนพู้น นมใหญ่กระปุกนมพี่น้องบักใหญ่หนึ่งแบกกระปุกนม โอ้ทุกพี่น้องเอ้ย กระปุกนม เฮ็ดปากจูรูอยู่ทุกคนพู้นเบิ่งคนโอ้เต็มเลย ป๊าดโธ่ มาทางนี้มาทางนี้ โอ้โฮคนหลายหลายทุกคนเอ้ย แน่นแฮงย่านนี้พี่น้องเอ้ยทุกคน โอ้โธ่ประเทศไทย สุดยอดทุกคน บ่าวทองก็สิเดินไปเรื่อยๆเด้อทุกคนเบิ่ง พาพี่พาน้องเบิ่งชม เบิ่งบรรยากาศอยู่ย่านนี้เนาะพี่น้องว่าคนมันสิน้อยสิหลายขนาดใดมันครึกครื้นขนาดไหนเนาะทุกคนพู้น ป๊าดพี่น้อง ไปเดินต่อเดินต่อพี่น้องบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่า ทางแยกราชประสงค์เนาะพี่น้องบ่าวทองก็สิเดินไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ นักเรียนนักศึกษาก็มีพี่น้อง ว้าวพี่น้องเอ้ย บ่แม่นหยังดอกบ่าวทองสะออนแต่รถพี่น้องเอ้ยรถทำไมมันหลายแฮงอีหลี หลายคักหลายแฮงอีหลีเด้อทุกคน เบิ่งนี่ เบิ่งบ่าวทองก็สิ ถ่ายเบิ่งทางนี้ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้โหติดยันพุ่นเด้พี่น้อง ติดยันอ่า สี่แยกพุ่นเด้ แล้วก็ยันพู้นพี่น้อง พู้น โอ้ถูกเป็นกิโลสองกิโลรถมันติดเบิ่งเอาพี่น้อง ความมันหลายความมันเจริญประเทศไทย ไปทางนี้ไปทางนี้พี่น้องเบิ่งรถเมล์ก็เต็มแอดเลยคน แต่ละคันแต่ละเที่ยวพี่น้อง โอ้โธ่ ข้อยว่านะประเทศไทยนี่มันอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยเด้ข้อยเว้านะข้อยว่านะ เจ้าคิดเบิ่งนี่ กระทั่งรถเมล์รถเมล์ก็ บ่รู้จักพันคัน แล้วก็รถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟ รถไฟใต้ดินพี่น้อง ทุกเส้นทุกสายพี่น้องเอ้ยเต็มเบิดทุกเส้นทุกสาย ความมันหลายรถพี่น้อง บ่ต้องเว้าถึงบ่ต้องพูดถึงพี่น้อง เบิ่งเอานี่ ป๊าดโธ่ นี่อันนี้คือปลาพี่น้อง มันเป็นปลาอิหยังปลาหวานบ่ ฮะปลาโลมาหรือปลาหวานนี่พี่น้อง โอ้ยเบิ่งเขาเฮ็ดเขาสร้างพี่น้องเอ้ยตึก นี่เบิ่งเอาพี่น้องนี่ๆๆๆๆ ป๊าดโธ่เซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็ยาวยาวยาวแฮงอีหลีดอกพี่น้องตั้งแต่พุ่นยัน สี่แยกพี่น้องเอ้ยพู้น ป๊าดโธ่ประเทศไทย พู้นเบิ่งทางนั้นก็มีสกายวอล์กอีกเด้พี่น้องสกายวอล์กสกายวอล์กตัวนี้ก็ยาวคือกันเป็นกิโลเด้พี่น้องอยู่ข้างหน้าตรงสี่แยก ข้างหน้าบ่าวทองนี่พี่น้องเอ้ย สี่แยกราชประสงค์พี่น้องปุ้งเบิ่งรถไฟฟ้า ปื๊ดโธ่พี่น้อง แต่ตัวนี้ก็ยาวเด้สกายวอล์กตัวนี้พี่น้องเอ้ยเป็นกิโล ตั้งแต่อ่า สถานี บี ที เอส อ่า อ่าชิดลมจนฮอดสยามพารากอนนะทุกคนความมันยาวนะ ยาวแฮงอีหลีอันนี้คือเป็นสี่แยกเด้อทุกคน เป็นสี่แยก ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย พู้น นี่ทางนี้คนก็เต็มขึ้นรถเมล์รถบัสพี่น้องป๊าดโธ่ อันนี้เป็นอ่า รถเมล์เอกมัยบ่พี่น้อง เออแม่น เอกมัย พู้นรถไฟฟ้าตรงตรงนี้ก็สิเป็นแยก แยกรถไฟฟ้าอีกคือกันเด้พี่น้องทางเทิงน่ะเป็นแยกคือกันเด้หั้น เป็นแยก ตรงอ่ารถไฟฟ้ามันสิแยกกันอยู่ตรงนี้เด้พี่น้อง มันสิแยกตรงอ่าแยกราชประสงค์เนี่ยพี่น้องเพราะว่าเส้นโตมันไปเมื่อกี้เนี่ยก็สิไปทางอ่า สะพานตากสิน อ่าแล้วส่วนทางนี้ก็สิไปทางอ่าสมุทรปราการนะพี่น้องไปทางนี้นะไปทางเคหะ ถ้ามุ่งหน้าไปทางนี้นะก็สิไปทางพู้นแหละ อีกเส้นหนึ่งก็สิไปทางอ่าสนามสนามกีฬาเส้นหนึ่งก็สิไปทางพู้นแหละ อ่าลาดพร้าวพี่น้อง ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอานี่คนมันยืนยืนท่ารถ ยืนท่ารถว่ายืน ข้ามถนนพี่น้อง มาเบิ่งตรงนี้มาเบิ่งตรงนี้พี่น้องมาเบิ่งตรงนี้ ตรงนี้มันสิเป็นสี่แยกเลยนะทุกคนเป็นสี่แยกเลยเป็นสี่แยกเลยทุกคน คุณเบิ่งเอา นี่ส่วนข้างล่างนี่คนเต็มเลยพี่น้องรถ แน่นเลยคุณ ส่วนข้างบนก็จะเป็นอ่าสกายวอล์ก นะ เห็นบ่พี่น้อง นี่มันเป็นแยก ทางรถไฟฟ้านำทางรถไฟฟ้าก็แยกตรงนี้แหละพี่น้องแยกนี่ ส่วนทางอ่ารถยนต์ก็สิแยกตรงนี้คือกันพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวทองกับศิลาทุกคนทุกท่านตรงแยกราชประสงค์เลยนะทุกคน ถ้ามักคลิปบ่าวทองคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองกันแล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่าวทองศิลาทุกท่านเท่านี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ